สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปภัยคุกคามสำคัญจากไข้หวัดนก H ห้า N หนึ่ง ที่กำลังระบาดในกัมพูชาครับ สถานการณ์น่ากังวลอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นเชื้อไวรัสลูกผสมสายพันธุ์ใหม่ ที่มีความรุนแรงสูงมาก โดยมีอัตราป่วยตายในมนุษย์สูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญคือพบการกลายพันธุ์ PB2 E หก สอง เจ็ด เค ซึ่งบ่งชี้ถึงการปรับตัวของไวรัสเพื่อเข้าสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทำให้ไวรัสเข้าใกล้ความสามารถในการแพร่จากคนสู่คนมากขึ้น ผู้ป่วยส่วนใหญ่ในกัมพูชามีประวัติสัมผัสโดยตรงกับสัตว์ปีกที่ป่วยหรือตาย และการระบาดกระจุกตัวในจังหวัดที่อยู่ใกล้ชายแดนไทย ปัญหาสำคัญคือกัมพูชาขาดนโยบายชดเชยค่าเสียหายให้เกษตรกรทำให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงในการนำสัตว์ป่วยมาบริโภค แม้ประเทศไทยจะประเมินความเสี่ยงว่าอยู่ในระดับต่ำ ซึ่งเป็นไปเพื่อรักษาเสถียรภาพ แต่ก็ได้มีการตอบสนองที่แข็งแกร่งภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียว ด้วยการเฝ้าระวังตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวด ทั้งการฆ่าเชื้อยานพาหนะ การตรวจสอบสัมภาระ และการควบคุมการเคลื่อนย้ายสัตว์ จากบทเรียนการระบาดรุนแรงในปี สองห้าสี่เจ็ด ที่ไทยได้รับความเสียหายอย่างหนัก รายงานฉบับนี้จึงเสนอแนะให้ไทยปรับกลยุทธ์เชิงรุก โดยยกระดับการเฝ้าระวังในสุกรและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตามแนวชายแดน เร่งรัดการพัฒนาวัคซีนภายในประเทศที่มุ่งเป้าเชื้อสายพันธุ์ใหม่ สองจุดสามจุดสองจุดหนึ่ง อี โดยเฉพาะ และดำเนินการสื่อสารความเสี่ยงที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย ที่สำคัญคือควรเสริมสร้างความร่วมมือและเสนอความช่วยเหลือทางเทคนิคแก่กัมพูชาอย่างจริงจัง เพื่อช่วยควบคุมการระบาดณแหล่งกำเนิด ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางสาธารณสุขของประเทศไทยครับ